สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีพี่หมีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่หมีค่ะซื้อรถกับทางพี่แจ็คเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีมากเลยครับบริการดีมากเลยครับไอ้ take care ดีมากครับพี่
เจอกันที่ไหนคะ
มาที่ศูนย์เนี่ยครับผมเข้ามาที่ศูนย์
มาที่ศูนย์แล้ว
มาใช่ครับมาพี่ชายก็พี่แจ็คก็
คุยตอนแรกคุยกันออนไลน์ก่อนแล้วก็นัดมาที่ศูนย์
ตอนมา แล้วก็พี่แจ็คบริการดีมากครับให้คำแนะนำดีมากครับพี่
อืม อยากได้อะไรได้หมดเลย
ครับผมได้ให้หมดเลยครับพี่จัดให้หมดเลยครับอยากได้อะไรจัดให้หมดเลยครับ
<laughs>
ครับ
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยครับผมบริการดีทุกอย่างเลยครับ
แล้วตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวยครับถูกใจเลยครับ
ด้วยความที่ลูกค้ามี story ค่ะ ชอบสีม่วง
ครับ
ทุกอย่างเลยม่วงหมดเลย
เห็นแม็กมันสวย <laughs> เห็นแม็กมันสวยก็เลยตอนแรกอยากได้ดำเลยครับพอดีเจอแม็กอันนี้เห็นมันตัดม่วงสวยก็เลยจะเอากระจังหน้าตัดม่วงให้มันเข้ากับแม็ก
<laughs> เนาะเป็นคันแรกด้วยที่เป็นสีที่ลูกค้าต้องการเลือกเองด้วยสีม่วง
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะปกติจะเป็นสีขาวสีแดง สวยมากเลยค่ะรถวันนี้แล้ว
ครับ
คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะพี่หมี
ฟอร์ดคันแรกครับ
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะ
ชอบหน้ามันครับหน้าสวยดีแล้วก็พอดีคันเก่ามันเป็นมาสด้าแต่ใช้ body ร่วมกันกับฟอร์ดครับชอบช่วงล่างพวกช่วงล่างช่วงอะไรพวกนั้นมันนิ่มดีครับ
ก็เลยเลือกเป็นฟอร์ดคันนี้
ใช่ ใช่ครับ
การ อยากให้พี่หมีค่ะ ขออภัยด้วย
ครับ
อยากให้พี่หมีฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด
ครับ
RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ
ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่นี่บริการดีมากครับผม
ครับ
โดยเฉพาะเซลล์ท่านนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงผู้ลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ครับ
หาไม่เจอแล้ว <laughs> ดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่หมีมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจให้แจ็คได้ดูแลนะครับก็ออกรถคันนี้เนาะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่หมีขอบคุณ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ